สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่ะแล้วค่ะ และในวันนี้ก็เป็นเรื่องยามอันดีนะคะ ที่เราจะมาประกาศกิจกรรมกติกาของกิจกรรมแจก skin A ของ Identity V เนื่องในโอกาสครบ 1,000 sub ค่ะ เย้ ก็ไม่ใช่หรอกนะที่ไม่ มาทำคลิปสักทีก็คือขี้เกียจมากขี้เกียจคิดกติกาขี้เกียจคิดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะภาพประกอบคลิปวันนี้ก็เป็นภาพประกอบที่ได้ใหม่เอี่ยมล่าสุดวันนี้เลย แล้วก็มาใช้วันนี้เลยด้วยนะคะทุกคนอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเราหยุดนอกเรื่องแล้วก็มาเข้าเรื่องกติกากันเลยดีกว่านะคะก็ตามที่เคยบอกไปค่ะ ให้กิจกรรมนี้เนี่ยเข้าได้เฉพาะคนที่เป็นผู้ติดตามของช่องเราแล้วก็เคยคอมเมนต์ในช่องมาแล้วหนึ่งครั้งขึ้นไปนะ เพราะว่าเราอยากจะแจกให้แองเจิลที่เขาแบบตามเรามาจริง ๆนะคะ ไม่ใช่เข้ามาแค่เพราะคลิปแจก skin เอาล่ะต่อไปกติกาที่แท้ true นะคะ ก็ตอนนี้เลยค่ะ เราจะขึ้นให้ดูภายใน 3 2 1ทาดา ตามนี้เลยนะคะ ก็ให้พิมพ์เหตุผลที่ทำให้ชอบช่องนี้ ขอไม่สั้นเกินแล้วกันนะ แล้วก็สองบอกคลิปแรกที่ดูในช่องนี้นะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ข้ามเลยนะ แต่ว่าบางทีถ้าคนจำได้นะอาจจะประทับใจมากกว่านะ <laughs> แล้วก็ให้พิมพ์ติดแฮชแท็กแองเจิลลมตัวนะคะ ในคอมเมนต์ สี่นะคะสำคัญมาก พิมพ์ชื่อบอก skin ระดับ A ที่ทำให้อยากได้ แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงอยากได้ skin ของน้องคนนี้ แล้วก็พิมพ์พร้อม ID เกมนะคะ
ถ้าคุณลืมพิมพ์ ID เกมเราจะไม่ทวงแล้วคุณก็จะโดนตัดสิทธิ์
นั่นแหละค่ะตามนั้นเลย ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันนี้ถึง30สิงหาคมนะคะ ซึ่งผู้ชนะเนี่ยเราจะ ประกาศผ่าน community นะคะ ก็ไปตามดูกันเอาเองนะทุกคน บ๊ายบาย มาเล่นกันเยอะๆนะคะ please มาเล่นกันเถอะ